สวัสดีครับมาพบกับช่องตอนนี้กับผมเช่นนั้นนะครับ นี่นะครับ ไม่นานแล้วที่ไม่ได้ให้ผู้ชมดูบ้านหาพี่ไว้นะครับก็สร้างเสร็จแล้วนะครับ ฟังเสียงนะครับก็จะมีบรรยากาศด้วยนะครับ เดี๋ยวมาเรียนบรรยากาศและเพลงนะครับ นี่ สมจริงมากเลย แล้วผมพาไปดูบ้านพี่ไว้นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับที่เราสร้างเสร็จ ผมสร้างเสร็จนานแล้วแต่ลืมนะครับ นะ ก็เลยจะให้ผู้ชมดู นี่ นี่นะครับ เออ เป็น ขวานดาบอะไรเหมือนของจริงเลย นี่ นี่นะครับผู้ชม ก็มีเตียงนอนจริงๆมันจะมีเฟอร์นิเจอร์แต่ผมยังไม่เอามาใส่นะครับเพราะมันเป็นโต๊ะแบบนี้อยู่นะครับผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างบนกันนะครับนี่ ข้างบนน่าจะเป็น อ่าเป็นโต๊ะคมอะไรนะครับนี่นะครับ นี่นะครับก็ลงมาข้างล่าง นะ ผู้ชมลืมยังนะครับสงสัยผู้ชมยังไม่ลืมนี่นะครับนี่นะครับผู้ชมก็เดี๋ยวผมนี่หนูนะครับโอ้ยหมู นึกว่าหนูนะครับ ที่ผู้ชมได้เสียงตังกีไม่ใช่ฝนตกนะครับ เป็นเสียงบรรยากาศในเกม Minecraft นะครับ นะ เนี่ยหมดนะครับ โอเค อ่าถ้านั้นผมก็ต้องขอลาผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย